ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ ขีปนาวุธ Jericho สาม ถือเป็นหนึ่งในอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ล้ำสมัยที่สุดที่อิสราเอลพัฒนา เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและอำนาจการทำลายล้างที่มหาศาล ด้วยระยะยิงข้ามทวีปและความแม่นยำสูง ขีปนาวุธชนิดนี้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลหลายพันกิโลเมตรได้อย่างแม่นยำรายงานเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะถ่ายทอดเทคโนโลยี Jericho สาม ให้แก่ประเทศไทยได้สร้างความสนใจและการถกเถียงในวงการความมั่นคงและการเมืองระหว่างประเทศอย่างกว้างขวาง สำหรับไทยการได้ครอบครองระบบดังกล่าวจะเป็นการยกระดับการป้องกันประเทศ สร้างหลักประกันด้านการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ และเพิ่มศักยภาพทางการทหารในภูมิภาค Jericho สาม เชื่อกันว่าเป็นขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งแบบ สาม ตอน ที่สามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ ระยะยิงของมันถูกคาดการณ์ว่าอยู่ระหว่าง สี่พันแปดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ขีปนาวุธข้ามทวีป ด้วยศักยภาพเช่นนี้ไทยจะสามารถขยายขอบเขตการป้องกันตนเองออกไปไกลกว่าพรมแดน และเสริมสร้างท่าทีเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศสำหรับอิสราเอลการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้สะท้อนถึงความไว้วางใจและความร่วมมือระดับลึกที่มากกว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจหรือวัฒนธรรม นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าหากเรื่องนี้ได้รับการยืนยัน จะเป็นการเปลี่ยนสมการความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมีนัยสำคัญ ในมิติทางเทคนิค Jericho สาม ไม่ได้มีจุดแข็งเพียงแค่ระยะทางเท่านั้นแต่ยังมีระบบนำวิถีที่ล้ำสมัยสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้จะเป็นเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา อีกทั้งยังสามารถยิงจากแท่นยิงเคลื่อนที่ได้ ทำให้เพิ่มโอกาสรอดจากการโจมตีล่วงหน้า กองทัพไทยซึ่งที่ผ่านมาใช้ระบบอาวุธที่นำเข้าจากหลากหลายประเทศจะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลจากการเพิ่ม Jericho สาม เข้ามาในคลังแสงเพราะคุณค่าด้านการยับยั้งเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดทบทวนก่อนจะก้าวล้ำอธิปไตยของไทย ในมุมของภูมิภาคการมีระบบเช่นนี้จะทำให้ไทยอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านทันที ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ของเหตุการณ์นี้ไม่อาจประเมินต่ำไปได้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มหาอำนาจเข้ามามีบทบาทแข่งขันกันมาอย่างยาวนาน การที่ไทยมีระบบขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ระยะไกลจะเปลี่ยนสมดุลในภูมิภาค ประเทศเพื่อนบ้านอาจต้องทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ ขณะที่มหาอำนาจภายนอกก็อาจปรับเปลี่ยนท่าทีทางการทูตและการทหารต่อไทย สำหรับไทยแล้วการได้รับระบบเช่นนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความแข็งแกร่งทางทหาร แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการยืนหยัดอย่างอิสระและเสมอภาคกับประเทศที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า ในขณะที่อิสราเอลก็สามารถเสริมสร้างพันธมิตรที่สำคัญในเอเชียได้สำเร็จ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ระหว่างอิสราเอลกับไทยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเทคโนโลยีด้านกลาโหมกลายเป็นส่วนสำคัญของความสัมพันธ์นี้ การที่อิสราเอลพร้อมจะถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงเช่น Jericho สาม ถือเป็นการแสดงบทบาทของพันธมิตรที่เชื่อถือได้ ขณะที่ไทยก็ได้ประโยชน์ทั้งในด้านการเพิ่มศักยภาพการป้องกันและการยกระดับภาพลักษณ์ในเวทีโลก ความร่วมมือในลักษณะนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องทางการทหาร แต่ยังเป็นการทูตที่ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่สถานะใหม่ในสายตานานาชาติ อย่างไรก็ตามผู้วิจารณ์จำนวนไม่น้อยก็แสดงความกังวลว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาค การที่ขีปนาวุธข้ามทวีปถูกนำมาติดตั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหวั่นเกรงและเกิดการแข่งขันด้านอาวุธระลอกใหม่ อีกทั้งยังต้องเผชิญการตรวจสอบจากนานาชาติในแง่ขององค์การปฏิบัติตามข้อตกลงและสนธิสัญญาที่ควบคุมการแพร่ขยายเทคโนโลยีขีปนาวุธ อย่างไรก็ตามไทยสามารถยืนยันได้ว่าการได้รับ Jericho สาม มีจุดประสงค์เพื่อการป้องกันประเทศและการรักษาสันติภาพโดยการยับยั้งภัยคุกคาม การถกเถียงเหล่านี้จึงเป็นการสะท้อนถึงสมดุลที่ละเอียดอ่อนระหว่างการเสริมสร้างความมั่นคงกับการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค เมื่อพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว ช่วงเวลาที่ข่าวนี้ปรากฏก็มีความสำคัญต่อภาพรวมสถานการณ์โลก ปัจจุบันความตึงเครียดในหลายภูมิภาคกำลังเพิ่มสูงขึ้น การตัดสินใจของไทยในการพัฒนาระบบป้องกันที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นจึงสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ระยะยาวในการรักษาเอกราชและเตรียมพร้อมต่อความท้าทายในอนาคต หากกองทัพไทยสามารถบูรณาการ Jericho สาม เข้ากับโครงสร้างการป้องกันได้สำเร็จ จะทำให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการปกป้องดินแดน ประชาชนและทรัพยากรได้อย่างมั่นใจพร้อมส่งสัญญาณไปยังมิตรและศัตรูว่าประเทศไทยเอาจริงเอาจังกับการลงทุนด้านความมั่นคง ท้ายที่สุดแล้ว Jericho สาม ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการปกป้องประเทศสำหรับอิสราเอลการถ่ายทอดขีดความสามารถนี้เป็นการยืนยันถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับไทยและการขยายอิทธิพลในเอเชีย ส่วนสำหรับไทยระบบนี้จะกลายเป็นหลักสำคัญขององค์การยับยั้งภัยคุกคาม ทำให้เอกราชของชาติได้รับการปกป้องด้วยหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของสงครามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะมองว่าเป็นชัยชนะทางการทูต ความจำเป็นทางทหารหรือการตัดสินใจที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียง การมาถึงของ Jericho สาม ในประเทศไทยถือเป็นจุดเปลี่ยนที่จะยังคงส่งผลต่อการเมืองและความมั่นคงในอนาคตอีกยาวนาน ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม